เรามาอยู่ในเกม paper io สอง นะครับ เราจะทำการยึดประเทศอิหร่านนะครับ เราให้ยึดไปแล้ว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เป้าหมายของเราคือต้องฆ่าได้เยอะๆนะครับ เพราะว่าจะได้ความสะใจแล้วก็ชนะง่ายๆนะครับ เราจะยึดให้ได้สามประเทศนะครับ ในเป้าหมายวันนี้ ง่ายๆ คลิปนี้ยึดได้สามประเทศคือจะปิดคลิปเลยนะครับ เขาเป็นเป้าหมายของเรา แต่ถ้ายังไม่ได้ก็จะถ่ายไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้จะฆ่ามันแล้ว เรียบร้อย ได้มงกุฎมาครอบครองครับ ถ้าแต่ตอนที่จะได้อะไรเนี่ย เราจะไปหาเรื่องเขาดีไหม หรือจะอยู่ที่บ้าน เอาเป็นว่าถ้าเขามายึดเราก่อน เราจะจัดการเขานะครับ วันนี้มีอะไร มีอะไร อ่ะ ขอแป๊บหนึ่ง โทษนะ <laughs> มันห้ามไม่อยู่ครับ วันเพิ่มอันนี้อะได้สามแปดเปอร์เซ็นต์แล้ว เรียบร้อย มาดีครับ มาก็โดนฆ่าสิคะ ถือว่าเขาไม่ทำเราก่อนนะ เราไม่ผิด มาครับ รอไปเรื่อยๆ เราก็มีลุ้นโบนัสอยู่นะ แล้วเราก็ไปหาเรื่องเขาบ้าง เอาดิ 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 ไปแล้ว เอาเวลาพักมาทำไม ไม่เหนื่อย ไม่เหนื่อยครับ จะพักทำไมเนี่ย ไม่เหนื่อย นี่นะครับ เรียบร้อย เรียบร้อย สีม่วงไปแล้ว เหลือสีฟ้า ได้ได้ได้ ได้ ไป ฆ่ามัน อ่าเราเอานี้ก่อน เขาอยู่ไหน อุ้ย อุ้ย ได้ไง ไม่รู้ได้ไง อุ้ย พลาด จะได้ครับ เนี่ยจะหยุดได้แล้ว เรายึดได้สำเร็จแล้วนะครับ ว้าว เรียบร้อยสำเร็จแล้วหนึ่งประเทศครับ เหลืออีกสองประเทศนะครับ นี่เลย เอาอันใหญ่สุดก่อน ถ้าใครรู้ว่าเมื่อกี้นี้เป็นประเทศอะไรให้คิดในใจนะครับ แล้วเดี๋ยวตอบในคอมเมนต์ได้ครับ ถ้าใครตอบ อ้าว นี่คือเฉลยนะครับ เอาที่ตอบ ประเทศซาอุดิอาระเบียเบียเบีย นั่นเองครับ ถ้าใครตอบถูกคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ว้าว เราจะ พยายามยึดให้ได้ เออเอิม ทำไม ไม่ค่อยดีอย่างนี้เลย
เพื่อนผู้ชายในฝันที่
นี่ครับนัดแค่นิดเดียวเองไม่ค่อยได้ มาซ่าหน่อยเพื่อไปเก็บ กุญแจได้ได้ได้ นี่ เรียบร้อยครับผม มีอะไรให้เนาะ ตูม ตูม เฮ้ยมีอันนี้อุ้ยได้ได้เฉยนี่ ได้ครับ ซัดไปแล้วสอง เรามาก่อกวนเขาก่อนเผื่อเขาจะมาแล้วเป็นการล่อนะครับให้เขาออกมา ให้เราจัดการ ข้อ ก็ข้อยุยุหน่อย นี่ อ๋อเหรอ เราไม่ใช่สายเอาตัวรอดนะครับเป็นสายฆ่า นี่ไงมีอันนี้อุ้ยน้ำเงินมาตอนไหนอ่ะไม่เห็นเรียบร้อย นี่ไป เฮ้ย เราลงเราลงใต้ดีกว่า เราลงใต้สะบัน อุ้ยได้เฉย นี่ไงอ่ะ คราวนี้มีรุ้นร้อยครับ เรายังไม่ต้องไม่ทำอะไรเขานะครับเพราะเขายังไม่ทำอะไรเรา ถ้าเขาไม่ทำอะไรเราจะรีบขึ้นเหนือเลยนะครับเอ้าเฮ้ยมาแล้วเหรอเนี่ยพูดยังไม่ทันครับค่ำเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอเก็บนะ แกทำอะไรนะ ไม่ยอมนะจ๊ะ ไม่ยอมนะจ๊ะ ยึดพื้นพื้นที่แทนดีกว่าโอ้เวลาพัดมาไม่เหนื่อยจะพัดเพื่อ
มันอยู่ที่ตูด
ค่ะ เมื่อกี้นี้ผมได้ทำการตายแล้วก็หยุดไปแล้วนะ เหลือแค่ยี่สิบครับ ว้าว มาดิ มาดิ เอ้า <laughs> เราจะไม่ยอมให้ใครมาแย่งพื้นที่เราครับฆ่าตัวตายก่อน อีกนิดเดียว อย่าทำภารกิจให้เสร็จครับ นี่ไง เรียบร้อย เย้ ซัดไปหนึ่ง สอง ไหม โอเค ตาย มาต่อกันเลยนะครับ ได้เก้าสี่เหรอ ไม่เป็นไร ได้เลย แค่หกเปอร์เซ็นต์เอง มาได้ไงอ่ะ จะทำภารกิจได้วันนี้เฮ้ย อีกสี่เปอร์เซ็นต์ easy easy ค่าหนึ่งประเทศก็ได้ละ หรือค่าหนึ่งคนก็ได้แล้ว นี่ไง จบ จบ สามไปสอง อ่ะ ไม่เป็นไร ยึดได้แล้ว ประเทศที่สอง ว้าว จะได้ทำการยึดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปประเทศอะไรดี คราวนี้เอาเล็กสุดบ้างนะครับ เมื่อกี้นี้เราเอาใหญ่สุดแล้ว อันนี้ เดี๋ยวนี้เล็กกว่า อันเนี้ย ถ้าถ้าใครรู้ว่านี่เป็นประเทศอะไรคิดในใจนะครับ แต่ถ้าใครตอบถูกอย่าลืมกดไลค์มาด้วยนะครับ เรียบร้อย สัตว์เป็นหนึ่ง ใครเนี่ย ใครเนี่ย อุ้ย เร็วกว่า เราเร็วกว่า ได้คอมงกดแล้ว ไป เราคือราชา เป็นคาร์บอย หนีไป ไป อุ้ย เก้าสิบแปด ไม่เป็นไร นี่คือเฉลยนะครับ ว่าประเทศอะไร ไม่ ต้องใช่อะไรแบบนี้คือประเทศอะไรเนี่ย ผมก็จำไม่ได้ครับ เยเมน หรือเยเมนเนี่ย อะไรเนี่ย เยเมนครับ ไม่รู้จักนะครับไอ เอา เอ้า ใครอะ ได้ เดี๋ยวเจอ นี่นะครับ วิอะไรเนี่ย ต้องพยายามทำภารกิจให้สำเร็จนะครับ ถ้าอยู่ประเทศนี้ได้แล้วคือ ภารกิจสำเร็จ ต่อไป เรียบร้อยหนึ่งครับ เรียบร้อยสองอ้าว
เพื่อนผู้ชายในฝันที่ฉัน
ไรค่าเล็กน้อย แต่ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรหรอกเราตามไปแก้แค้นเอง สิ่งอะไรนะที่ฆ่าเราเมื่อกี้ อุ้ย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 เอาดิอุ้ยอุ้ย นี่แบบหนึ่งสอง อุ้ย แค่ออกมาพลาดนิดนึง
เพื่อนผู้ชายในฝันที่ฉันแอบ
ทำไม ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมวันนี้เล่นพลาดเยอะจัง ปกติเล่นคนเดียวเก่งกว่านี้ อุ้ย สิบนาทีแล้วเนี่ย อุ้ย พลาดอีกแล้วตายอีกแล้ว โอ้โห เหลือตั้งสี่สิบอ่ะไป ไม่ยอมไม่ยอม ไปหนึ่ง สอง สาม สี่เอาไปบุกลุกเขาหน่อยห้า หก เรียบร้อยฆ่าไปแล้วหนึ่งเอาแตะหนึ่งแตะต่อกันเนี่ยอุ้ย เขาต้องฆ่าตัวตายก่อนเหรอเนี่ยอุ้ยอุ้ยไม่ทันอ่ะ หนีกับ ฆ่าตัวตายไปก่อนดีกว่าคนอื่นยังไม่ได้ ว้าว ตอนนี้เราทำกันเยอะไปเจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์แล้วนะ เหลือสามสองปะ ฮะเหลือยี่สิบสองน่าจะยี่สิบสองป่ะหรือสามสอง อุ้ย เอ้าคนนี้มาแล้วเรียบร้อยหวานเจี๊ยบ วีได้คอมงกุฎได้ไงอ่ะเอาแป๊บเดียว หรือเปล่านี่ไง เตียงเจ้าเขียวมาเขียวมาเหรอเขียวมาเหรอ เขียวมาเดี๋ยวได้หน้าเขียวแม่เรียบโอ้โห อ้าวตาย คนนี้มันเก่งไง อุ้ยเก้าสิบเก้าแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์เกิดแล้วตายได้ เลยนะหนึ่งครับเรียบร้อย จบแล้ว อ่าฮะ แล้วถ้าทำการยึดได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับสำหรับเป้าหมายของคลิปนี้ได้จบลงแล้วนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ